บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฮุเซนโมมินกับรายการ Business First ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่าเป็นชานเมืองของกรุงเทพนะฮะบ้านนอกกรุงเทพเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ครับนี่คือหนองจอกของเรานี่เองฮะอยู่ที่คูขวานะครับอยู่บนถนนเส้นใหญ่แล้วเข้ามาง่ายดายมาก มาที่ร้านนี้เพราะว่าทีมงานเนี่ย request ครับเขาพาครอบครัวมาทานแล้วก็บอกพี่ร้านนี้อร่อยสะอาดวัตถุดิบดีราคาถูกเอ้ยมันยังไงที่สำคัญนะฮะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย original มากๆในเรื่องของอาหารของอีสานนะครับฉะนั้นพี่น้องครับห้ามพลาดจริงๆย่านหนองจอกอร่อยยังไงดีจริงหรือเปล่า White Channel โกหกพี่น้องหรือเปล่าฮูเซนมาแล้วต้องได้ชิมเดี๋ยวไปลองชิมกันดูครับเอาไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับเจ้าของร้านครับบรรยากาศอย่างที่บอกนะร่มรื่นมากเลยแล้วก็เป็นกันเองสะอาดสะอ้านอันนี้ผมชมตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับพี่น้องคงอยากรู้แล้วล่ะชื่อร้านก็แปลกแฮะแซบบัก800,000มันมีที่มาที่ไปยังไงใครนะที่จะมาเป็นเจ้าของร้านตรงนี้แล้วก็มี concept ที่มาของมันอย่างไรนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะครับคุณจูนะครับอยากให้คุณจูได้ทักทายสลามพี่น้องนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ชื่อครับ
ชื่อจูค่ะ
เป็นมุสลิมที่แต่เดิมเนี่ยเป็นต่างศาสนิกแล้วมาเข้ารับอิสลาม
ใช่ค่ะ
ด้วยนะฮะอาหารอีสานกับ คนไทยเนี่ยอยู่กันมานานมากและพี่น้องก็ชอบมากๆด้วยนะครับร้านนี้ชื่ออะไรชื่อว่าแซบบัก800,000โหชื่อนี้แปลกแฮะไม่มีที่มาที่ไปเลยผมไม่รู้เลยว่ามันมียังไงเดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกันดูแล้วให้ช่วยบอกด้วยว่าทำไมถึงชื่อนี้แล้วมีที่มาของร้านนี้อย่างไรคุณจูเล่าให้ฟังหน่อยครับชื่อมายังไงฮะเนี่ย
ก็คือจูอ่ะทำร้านอาหารอีสานแล้วจูอยากให้ชื่ออ่ะมันแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของอีสาน
ครับ
ถึงแบบว่าต้องออกเป็นแซ่บบักแปดแสนแซ่บบักแปดแสนเพราะว่าอร่อยอร่อยมากๆอร่อยแบบตะโกนประมาณเนี้ย
อร่อยมากๆ 800,000จะเพิ่มจำนวนคำว่าเยอะอะนะ
ค่ะใช่
แซบก็คือแซบก็พี่น้องรู้อะแซบอะไม่รู้จะใช้จำกัดความว่าแต่อร่อยละอร่อยตั้ง800,000เลยทำนองนั้นนะชื่อเท่นะพี่น้องนะร้านนี้จึงเป็นที่มาที่ไปว่าชื่อนี้ คุณจูตั้งเองป่ะเนี่ย
ตั้งเองค่ะ
ว้าวเห็นพี่น้องที่มาที่นี่เนี่ยทีมงานไว้อะไรก็บอกว่าที่นี่รสชาติแบบว่าอร่อยมากจริงๆอร่อยแบบไหนนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะให้พี่น้องเนี่ยพาไปรับชมไปรับชิมด้วยกับผมถือว่าลิ้นผมนี่เป็น standard ให้ละกันว่าอร่อยไม่อร่อยยังไงนะฮะรสชาติเป็นยังไงแต่อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย มีห้องแอร์ไหมเอาจริง
มีห้องแอร์ให้ด้วยค่ะ
เป็นอาหารอีสานที่รับประทานในห้องแอร์เลยนะแล้วเขาบอกว่าทีมงานบอกว่าเครื่องปรุงต่างๆวัตถุดิบต่างๆ ชั้นเกรด A เลยเดี๋ยววันนี้ผมขอลองไปชิมได้ไหม
ค่ะ ยินดีค่ะ
อัลฮัมดุลิลละงั้นเดี๋ยวคุณจูพาผมไปนะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันด้วยกันนะครับไปรับประทานไปลองชิมดูรายการนี้ไม่คุยเยอะไม่อยากรู้อะไรเยอะอยากรู้ว่าอร่อยไหมตั้งอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่ไปเดี๋ยวไปทานกันด้วยกันครับไป พี่น้องตอนนี้ผมมานั่งอยู่ ในห้องแอร์สบายมากนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีนี้นี่โลกร้อนมากๆแล้วก็ได้มานั่งทานอยู่ในห้องแอร์นี่อันนี้ได้ใจผมไปหนึ่งละแต่ว่าอาหารบนโต๊ะนี้ที่พี่น้องเห็นนี่นะอันนี้เอามาอีกที่เหลืออีก99มาอยู่บนนี้เลยครับเพราะว่าอาหารที่ทางร้านเขามีจำหน่ายเนี่ยโอ้โห ครบทุกมุมครบทุกอย่างเลยแล้วก็เท่าที่ผมทราบเมื่อกี้ไปแอบดูเมนูมาเนี่ยราคานี่สามารถจับต้องได้เพราะเราเนี่ยรู้เนี่ยมาถึงร้านที่เหมือนกับเป็นภัตตาคารเป็นร้านอาหารแบบนี้มักจะเจอราคาที่สูงใช่ไหมครับแล้วก็อาหารเนี่ยรสชาตินี่จะกลางๆเหมือนกับแบบเสิร์ฟให้ผู้ดีหน่อยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองชิมให้พี่น้องดู1ราคาเนี่ยไม่แพงเจ้าของร้านก็ confirm นะ2รสชาติเดี๋ยวมาดูกันครับคุณจูเอามาเยอะแยะขนาดนี้นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเมนูของทางร้านใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละมาดูกันนะฮะว่ามีอาหารเนี่ยที่เขาเรียกว่าอาหารเนี่ยมีกี่ชนิดบ้างเรามาเริ่มต้นจากอันไหนดีฮะคุณจูอันนี้เรียกน้ำย่อย
อันนั้นใช่ค่ะอันนี้เป็นคางกุ้งกรอบค่ะ
ทานเล่นทานเล่นคางกุ้งนะครับ นี่นะฮะคางกุ้งกรอบมาดูซิว่าเวลาระหว่างที่เด็กๆเนี่ยผมว่า กินแล้วมีประโยชน์กว่าเฟรนช์ฟรายแน่นอนคือมันหวานกรอบๆนะ เพลินเลยฮะเด็กๆทานไปเรื่อยระหว่างรออาหารที่เป็น main order มานะฮะ อร่อยมากครับ หลังจากนั้นเนี่ย คนที่มาทานตรงนี้เนี่ยพี่น้องเห็นเมนูแล้วโอ้ฮูเซน มาทั้งทีนี่มากินแต่ กุ้งคางกุ้งนี่ฉันซื้อที่ไหนก็ได้รสชาติทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับจะแนะนำอะไรก่อนดีฮะ
อันนี้เป็นลาบเนื้อออสเตรเลียค่ะ
ฮะ ออสเตรเลียเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับนี่พี่น้องลาบเนื้อพี่น้องคิดว่าธรรมดาใช่ไหมเนื้อออสเตรเลียครับ ไฮโซมาก จานนี้ต้องมีหลายร้อยหรอวะผมว่านะถ้าถูกๆมันคงไม่ได้มั้งนี่จานนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้119 บาทค่ะ
โอ้ยแค่119 บาทฮะพี่น้องเนื้อนี่หลายกรัมนะเนี่ย เยอะนะเนี่ยแล้วเป็นเนื้อออสเตรเลียด้วย ผมเรามาชิมกันนะว่ารสชาติผ่านไหมนะครับ เนื้อเน้นๆเลย เนื้อเยอะมาก อ่ะมาลองชิมบิสมิลลาห์ อร่อยอ่ะ อร่อยจนแบบว่าไม่อยากหยุดเลยอ่ะอร่อยมากๆรสชาติดีมากๆทำเองอะฮะ รสชาตินี่คือเรา
รสชาติ confirm เองค่ะทำเอง
อร่อยมากๆครับและเนื้อดีมากเลยนะไม่ใช่เศษเนื้อนะครับ อยากมีอะไรแนะนำเมนูนี้บ้างฮะ แนะนำยังไงฮะมันพิเศษยังไงนอกเหนือจากเนื้อ
ถ้าเนื้อธรรมดาค่ะเราจะทานมันจะรู้สึกแค่ว่าเป็นลาบเนื้อแต่ถ้าเป็นเนื้อออสเตรเลียเนี่ยเราคัดมาคือเกรดพรีเมียมเลยพอกัดเข้าไปคำแรกมันจะหอมกลิ่นสมุนไพรในตัวเนื้อ
จริง จริงอย่างที่เขาว่านะพี่น้อง100 กว่าบาทนี่119 บาทนี่นะเอาจริงๆนะกินนี่คือถ้ากินอ่ะข้าวเหนียวเนี่ยนะนี่เขามีข้าวเหนียวด้วยนะ อิ่มนะอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะฮะแต่ผมแนะนำนะอย่ากินแค่นี้ มากันเยอะๆแล้วกินหลายๆอย่างเพราะอาหารเขาเนี่ยทีมงาน White Channel บอกอร่อยจริงๆพี่น่าไปมาแล้วด้วย ลาบเนื้อหมดไปแล้วหนึ่งอย่างผ่านแน่นอนนะครับมาดูอย่างอื่นเนี่ย อะไรดีฮะส้มตำเนี่ย มี2แบบเลย
อันนี้เป็นส้มตำปลาร้าค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นตำไทยไข่เค็ม
เอาผมขออนุญาตชิมส้มตำไทยพี่น้อง ดูกุ้งเขานะขออนุญาตนะฮะกุ้งตัวเท่านี้นะ นี่ส้มตำแบบโอ้ไม่กลัวขาดทุนเลยนะจานนี้185 บาทอะ
อันนี้100 บาทค่ะ
100 เดียวเหรอฮะเฮ้ยไม่แพงเลยนะพี่น้อง100 เดียวนะนี่ผมขอตักชิมดิว่าของที่เป็น original เนี่ย มันเป็นยังไงมาลองชิมกันดูบิสมิลลาห์ นี่รสชาติแบบ อร่อยอะ อร่อยอร่อยมากฮะ แล้วก็อร่อยแบบอร่อยอะไม่รู้จะพูดไงนะ อร่อยมากๆครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกกลิ่นไม่ดีเลยกลิ่นดีมากอร่อยมากครับ ยอมรับฮะ ผ่านอีกแล้ว อร่อยมากๆจริงครับพี่น้อง100 เดียว
100 เดียว
เมื่อกี้คุยกับ ทางคุณจูบอกว่าหนูกินอะไรลูกค้ากินแบบนั้น ด้วยกับความชอบนะฮะ3 คำไปแล้วพี่น้อง3 คำไปแล้วนะฮะ คราวนี้ ที่ผมยังไม่ชิมส้มตำปลาร้านี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย มีผลิตภัณฑ์เสริมที่เอาไว้จำหน่ายด้วยกำลังเป็นประเด็นเลยนะไอตัวน้ำปลาร้าเนี่ย ที่นี่น้ำปลาร้าแบบ เกรดที่แบบว่าขึ้นห้างเลย เกรดขึ้นห้างได้เลยแล้วก็ไม่ได้เน้นจำหน่ายแบบเป็นแมสด้วยนะ พี่น้องที่อยากจะมาสั่งเขาทำเองปรุงรสเองได้รสชาติเองเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนี่ขวดนี้นะฮะขออนุญาตหยิบเลยนะนี่ฮะ น้ำปลาร้าปรุงรสพาสเจอไรซ์ด้วยเหรอฮะ
พาสเจอไรส์ค่ะ
นี่ฮะ อันนี้ไปซื้อจากไหนฮะเนี่ย จริงเหรอครับ ของทางร้านนะครับมีจำหน่ายด้วยนะปริมาณ420 กรัมเกือบครึ่งโลนะฮะน้ำหนักกันนะฮะนี่เอาไว้ทำได้ จุดเด่นของมันคืออะไรฮะอันนี้
เป็นปลาร้าพาสเจอไรส์ค่ะ
พาสเจอไรซ์
พาสเจอไรส์แล้วก็โดยปกติน้ำปลาร้าเขาจะมีแค่กรองเอาแต่น้ำของเราจะมีเนื้อปลาผสมในน้ำปลาร้าด้วยมันจะทำให้ปลาร้าเข้มข้นไม่ตกตะกอน
ว้าว จริงฮะของเขาไม่ได้แยกดูดิพี่น้องจะเห็นว่ามันไม่แยกนะ น้ำเนี่ยบางทีมันแยกกันนะ ผมเคยไปดู ได้ฮาลาลแน่นอนเพราะฉะนั้นสะอาดมีคุณภาพและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกอร่อยมากแต่คนไม่รู้มันเป็นเมนูลับที่เขาถ้าใครไม่มาเนี่ยก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่ามีจำหน่ายขวดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทเข้มๆเลยข้นๆเลย มีคนเราไม่ได้ขายแบบโฆษณาใหญ่โตใช่ไหม พี่น้องมาเอามาซื้อได้นะฮะพี่น้องมาไม่กินก็ได้แวะมาเอาน้ำปลาร้าไปก่อนเอาไปใส่ส้มตำนี่เดี๋ยวดูดิว่าลูกแขกอินเดียเนี่ยกินส้มตำปลาร้าได้ไหม คนอีสานนี่ปกติเวลาเขากินเขาจะใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะส่วนมาก
ไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นเลย
ไม่เหม็นนะฮะคือผมเนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เคยกินหรืออะไรแต่เคยได้กลิ่น บางที่ก็กลิ่นแรงเหมือนกันนะแต่นี้ไม่เหม็นนะฮะบิสมิลลาห์ เข้มข้นมากเลยฮะ คือมันเข้มข้นอ่ะ เอาจริงๆพี่น้องต้องสั่ง2 จานนี้นะมันต่างกันนะ แม้ว่ามันจะเป็นส้มตำเหมือนกัน แต่รสชาติมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ อันนี้เนี่ยเฮ้ยปลาร้ามันอร่อยแฮะ นี่ทีมงานเคยทานปลาร้ากันไหม คนมาลายูไม่ค่อยกินปลาร้านะ อร่อยนะ อร่อยนะพี่น้อง ครูเซนการันตีครับไม่เหม็นเลย ไม่เหม็นเลยด้วยประการทั้งปวงนะฮะ นั่งกินกันมา2เมนูร้านอีสาน ที่เมนูอร่อยอย่างนี้นะส้มตำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าร้านอีสานร้านไหนส้มตำไม่ผ่านนี่จบแล้วนะ ไม่ต้องคุยอย่างอื่นเลยนะฮะส้มตำบางร้านเนี่ยเขาถือว่าเป็น signature ของเป็นอาหารหลักของร้านอีสานเลย2อย่างรวมถึงลาบเนี่ยผ่านละแล้ววัตถุดิบอย่างยอดเยี่ยมเลยพี่น้องรู้ไหมฮะว่าร้านเนี่ย นอกเหนือจากการที่เขา เป็นคนที่เข้ามาเป็น original ของอาหารเป็นคน อีสานที่มาทำอาหารอีสานและฮาลาลให้กับพวกเราทานแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้คุยกับทาง คุณจูนะฮะนั่นก็คือเรื่องของความสะอาดและ ความ มีมาตรฐานของวัตถุดิบ อย่างยกตัวอย่างนะอ่ะผมก่อนผมจะไปถึงเมนูหลักคืออันนี้นะ ผมเห็นแล้วอันนี้เป็นเขาเรียกอาหารที่เป็นฟิวชั่นนะ เชื่อว่าอีสานไม่น่าจะมีปลาแซลมอน <laughs> นะฮะแต่อันนี้มันมียำอันนี้เป็นยำไหม
ยำค่ะ
ยำปลาแซลมอนพี่น้องดูเนื้อปลาแซลมอนนะ ดูนี่ดู น่ากินไหมล่ะ มาชาอัลลอฮ์อ้าวเดี๋ยวผมจะลองมาชิมดู บิสมิลลาห์ มันคือซาชิมิ มันคือซาชิมิที่เอามาใส่ในน้ำปรุงอันนี้ใส่ปลาร้าด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีรสไม่มีกลิ่นปลาร้าแต่มันเข้มข้นอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับอร่อยมากๆอันนี้การันตีอันนี้จานเท่าไหร่250อ่ะ
อันนี้จานละ219 บาท
219โอเคดูเนี่ยแซลมอนเขาเกรดพรีเมียมนะครับนี่เอามาเป็นคัดเกรดมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เศษปลาแซลมอนนะ
ไม่ใช่เศษปลาแซลมอนเอามาเป็นตัวแล้วมาแล่เองเลย
จริงเหรอฮะโอ้โห พี่น้อง นี่ถ้าเกิดมีซาชิมิหรือเปล่าเห็นว่ามีซาชิมิด้วย
มีค่ะ
มีไหม
มีซาซิมิ
มีซาชิมินะกินกับ อะไรวาซาบิแล้วก็น้ำโซยุได้นะ อร่อยจริงฮะ เนื้อปลาเยี่ยมยอดมาก เนื้อปลาอร่อยมากๆกัดแล้วแบบรู้เลยว่ามันของแพง เอามาดู กุ้ง อันนี้เป็นอาหารอีกอันหนึ่งที่อยากจะแหมเห็นแล้วก็ตกใจนะไม่น่าเชื่อนะอาหาร ร้านอีสานนะอีสานแต่มี อาหารเกาหลีมาเสริมด้วยเขาเรียกอะไรฮะนี่ขออนุญาตยืนนิดนึง
อันนี้เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วกับกุ้งมันต้องเป็นสาหร่าย
สาหร่ายนะครับ
ตักข้าวญี่ปุ่นค่ะ
เอาข้าวญี่ปุ่น
ลองก่อน
โอ้ดูแซลมอนเขาดิพี่น้องนี่มันคือซาชิมินะครับไม่ใช่แซลมอนแบบ กระหล่งปงนะฮะโอ้โห
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ว้าว ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด มาชาอัลลอฮ์ น่ากินมากเลยอ่ะดูดิ นี่อ่ะร้านนี้ก็มีอย่างนี้นะฮะเนี่ย นี่ผมเคยไปกินร้านอาหารเนี่ย ถ้าเป็นแบบพวกบุฟเฟ่เนี่ยนะ หัวเป็นหลายเป็นพันกว่าบาทเลยนะถึงจะได้กินพวกนี้นะครับบิสมิลลาห์ อร่อยมาก อร่อยจริง ลูกๆผมเนี่ยจะชอบมากเมนูนี้โอ้โหอย่างญี่ปุ่นเลย อ่ะมาดูกันครับนี่ฮะ ตักข้าวมารองก่อนนี่ตามสูตรของคุณจูนะนี่นะเสร็จแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็มาดูกุ้งนะ ตัวบิ๊กเอฟเลยฮะใหญ่มาก จริงๆบักเอฟนี่แปลว่าเป็นภาษาอีสานใช่ป่ะ
ใช่แปลว่าใหญ่
ใหญ่ตัวบักเอฟเลยนี่ผมสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยเพื่อนๆมาจากหลายจังหวัดนะ นี่โอ้โห น่ากินมากไหมอ่ะดูดิ น้องๆหนูๆชุดนี้เท่าไหร่ฮะ
วันนี้159 บาท
159 เองอ่ะ กุ้งเนี่ย8ตัว ไอแซลมอนอีก8ชิ้นพี่น้องกินได้16คำแบบเต็มๆแบบนี้มีสาหร่ายให้มีทุกอย่างให้ครบเลยฮะมาลองชิมกันดู บิสมิลลาห์ กุ้งอย่างกรอบอ่ะ ได้ยินเสียงไหม อร่อยมาก สดมาก เมนูก็หลากหลายมากอันนี้เป็นไม่ถึงผมว่าไม่น่าถึง 10% 15% ของทั้งร้านนะครับ พี่น้องรู้ไหมทั้งร้านเขานี่เมนูแบบ เยอะมากๆเลยอ่ะ ไม่รู้ทำได้ยังไงเป็นผู้หญิงที่เก่งจริงๆนะ ถ้าคอแห้งแล้วฮะมันต้องมีของสดหน่อยที่แบบเป็นน้ำซุปอร่อยๆเนี่ยผมเห็นวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมปลาร้า
อ่องเหรอฮะอ่องนี่เป็นภาษาเหนือใช่ไหม
แกงอ่อม
อ่อมอ๋ออ่อมเหรอฮะเป็นภาษาอะไรฮะ
ภาษาอีสาน
อีสานเหรอ แล้วนี่คืออะไรพวกนี้เนื้อเหรอ
เนื้อค่ะ
โอ้ยดูดิ
เนื้ออันนี้ก็คัดนะคะคัด
เขาบอกว่าขายดีมาก
ขายดีค่ะเป็น signature
Signature
อีกเมนูหนึ่งของที่ร้าน
มาชาอัลลอฮ์ชิมนะฮะบิสมิลลาห์คือแกงอีสานเนี่ย พี่น้องเขาน่าจะใส่ปลาร้าด้วยไหมฮะแต่ว่าไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นอะไรที่จะทำให้แบบพี่น้องรู้สึกไม่ดีเลยนะฮะ บิสมิลลาห์ อร่อยอย่างนี้นี่เอง เนื้อดีมากฮะ เนื้อจริงครับเนื้อที่เอาไว้ ผัดเอาไว้ทำอาหารเลยครับอร่อยมากๆครับแล้วก็มีเห็ดแน่นอน มีเห็ดมีอะไรอีกครับเนี่ย
มีเห็ดมีฟักทอง
มีฟักทองมีเนื้อมีเห็ดนี่เห็ดนี่ก็ต้อง ของโปรดผมเลยนะเห็ดอ่ะบิสมิลลาห์ อย่างอร่อยอ่ะ อร่อยมาก ข้าวสวยร้อนๆนะกินไงนี่นะ มีลาบนะ จบแล้วอยู่ได้กินได้สบายแล้วแต่ที่สำคัญน่าประหลาดใจฮะ เราเคยกินเนี่ย อาหารอีสานนี่ก็มีเนื้อย่างใช่ไหม เนื้อย่างส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นจานจานจานแต่อันนี้มันมาอย่างกับสเต็กเลยอะ เนื้อนี้ยังไงที่มาที่ไปครับ
เนื้ออันนี้เราก็คัดมาอีกจากฟาร์มที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไร
มีคุณภาพ
ฟาร์มที่มีคุณภาพ
เนื้ออย่าง
ส่วนที่ตั้งส่วนนี้ตั้งใจเพราะวัวหนึ่งตัวส่วนนี้จะมีไม่กี่กิโล
อ๋อเนื้อนี่คือส่วนอะไรเนี่ย
อันนี้หนูต้องจองเพื่อที่จะเอามาทำเมนูนี้ในร้านไม่ใช่เสือร้องไห้ค่ะมันเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่ง
คือเนื้อในทุกชิ้นเนี่ยนะครับจะมีทั้งเนื้อและก็มันอยู่ในชิ้นเดียวกันมันถึงจะกลมกล่อมเอาจริงนะ สาย healthy ขอโทษนะฮะ ถ้ากินเนื้อย่างแล้วไม่ติดมันเนี่ย คือมันเสียความเป็นเนื้อย่างไปแล้วกว่า 50% 60% โอ้โหน้ำจิ้มเอ็มทำเองมั้ยเนี่ย เอาชิมเนื้อน้ำจิ้มไม่อร่อยนี่แย่เลยนะบิสมิลลาห์ เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มเนื้อดีฮะ เนื้อดีผ่านไปหนึ่งน้ำจิ้มโอเค สุดยอดเลย กินจนเหนื่อยฮะ มาที่เมนูหลักของเขาดีกว่า เมนูนี้เนี่ยพี่น้องเห็นวางอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วก็มีหม้อดินอยู่นี้ เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
จูเป็นคนอีสานเนาะคือแบบว่าเราไปทานจิ้มจุ่มร้านไหนอ่ะมันก็ไม่อร่อยเหมือนจิ้มจุ่มอีสานแท้ๆ
อ๋อเพราะมันไม่ใช่อีสานแท้ๆเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย
ใช่
จิ้มจุ่มที่คุณจูบอกว่าไปกินร้านไหนก็ไม่อร่อยกลับมากินของตัวเองอร่อยกว่าเพราะอีสานแท้ๆมันเป็นยังไงผมขออนุญาต เปลี่ยนที่ตั้งของอาหารสักแป๊บหนึ่งอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ตอนนี้มาถึงเวลาสำคัญแล้วผมตื่นเต้นมากเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นร้านของมุสลิมเราที่มีเมนูอลังการแบบนี้พี่น้องจานนี้เนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ยนะไม่ใช่จานใหญ่ที่สุดนะ นี่คือมีเดียมนะ
อันนี้มีเดียม
มีเดียมเท่านั้นนะฮะนี่ระดับกลางๆนะและมีจานใหญ่ด้วยเอาล่ะคุยกันมานานแล้วสอนผมหน่อยกินยังไงฮะเนี่ย
เนื้อ
เอาเนื้อใส่เลยเหรอ
จิ้มจุ่มค่ะอันนี้ไข่ก็ตอกลงหม้อได้เลยหรือว่าตอกแล้วก็โรย
เอาโชว์ผมหน่อยได้ไหมฮะทำให้ดูหน่อย เอาเลยฮะนี่ให้เจ้าของร้านทำให้ดูดีกว่า
แล้วก็คนได้เลย
มาโอ้อย่างนี้
แล้วก็เอาเนื้อ
อ้าวผมหยิบมันเอาเนื้อมาชิ้นหนึ่ง
แล้วก็ตีที่ไข่แล้วก็ไปจิ้มที่น้ำร้อนได้เลยค่ะ
โอเค โอเค โหเนื้อเขาแบบเนื้อนี่เนื้ออะไรฮะเนี่ย
เนื้อออสเตรเลียอย่างดีเลยค่ะ
โห เนื้อออสเตรเลียเลยเหรอ นี่ร้านอีสานจริงๆเหรอเนี่ย พี่น้องเอาพูดจริงๆนะที่ผมพูดเนี่ยนะเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่าร้านเขาแพงร้านเขาราคาแบบ ถูกนะครับถือว่าถูกเลยนะฮะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องลองไปดูนะพี่น้องไปกินบุฟเฟ่เนี่ยหมดหัวเท่าไหร่พี่น้องกินได้หลากหลายแบบนี้ไหมไม่มีทางนะครับเนี่ยพี่น้องสั่งอันนี้มาชุดหนึ่งเนี่ยนะมูลค่า900 บาทกินกัน 7-8 คนสั่งอย่างอื่นมาเนี่ยไอ้เมื่อกี้เนี่ยคนประมาณ100เดียวเองนะฮะ เอามาดูนี่เห็นไหมมาใส่อันนี้ เอ้ยจะใส่นี้ก็ได้นะหรือว่าพี่น้องอยากจะทำแบบผมอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่นี้ บิสมิลลาห์นี่ฟืบแล้วก็อันนี้ผู้ดีหน่อยผู้ดีเขาจะทานแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูความนุ่มนิ่มของเนื้อนะฮะ ผมไม่อยากชิมน้ำเขาที่บอกว่า น้ำเขาเนี่ยแบบ มาตรฐานเลยดู อินชาอัลลอฮ์ ใครชอบสุกแค่ไหนก็แล้วแต่เลยของผมเนี่ยแค่นี้ผมพอแล้วอะ ใส่น้ำต้มหน่อย ใส่น้ำต้มหน่อยมาบิสมิลลาห์ นะครับเสร็จแล้วก็ผักนี่ก็หลายคนก็เอาไปใส่เลยก็ได้ใช่ไหมฮะ นี่ลูกชิ้นอะไรเนี่ย
ลูกชิ้นนี่หนูอยากนำเสนอมากคือหนูเป็นคนชอบที่กินลูกชิ้นนี้มากมันเป็นลูกชิ้นแบบลูกชิ้นชีสลูกชิ้นไข่ปลา
ฮะ
คือมันไม่ใช่เกรดตลาดนะคะคือมันเกรดแบบ ค่อนข้างจะคัดมาเลยเพราะว่ามันต้องแป้งที่ผสมค่อนข้างน้อย ใช่ลองชิมดูค่ะลองชิมดู
อ๋อน่ากิน เดี๋ยวชิมดูแน่นอนเลยฮะเนี่ยโอ้นี่ลูกชิ้นอันนี้ต้องระวังเพราะมันจะลวกปาก <laughs> เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะฮะนี่ก็มีนะโอ้โหสารพัดโอ้ใส่มีตับด้วย นี่ตับก็มี โอ้โหพี่น้องเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาให้เยอะมากนะ ให้เยอะมากนะฮะเนี่ย นี่นะ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา ปึ๊บ ไม่รู้เวลาจะเกินหรือเปล่านะแต่อร่อยจริงๆอ่ะ ปิดฝาแล้วทิ้งไว้แป๊บเดียวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมอันนี้เป็นจานปิดท้ายนะฮะอยากให้คุณจูเนี่ยได้เชิญชวนพี่น้องหน่อย ให้มาทานเบอร์โทรศัพท์อะไรจองที่นั่งได้ยังไง ร้านอยู่ตรงไหนเชิญเลยครับ
ก็ อยากให้ลองมาทานกันค่ะแล้วคือร้านทุกคนขับรถผ่านคิดว่าร้านมันใหญ่แล้วก็ราคาต้องแพงคือของจวนจริงจิ้มจุ่มมันเริ่มต้นแค่169 บาท คือสองท่านนี้คืออิ่มแบบจุกๆเลยแล้วก็ส้มตำอ่ะจานละ70 บาท คือของทอดเมนูทานเล่นอย่างเงี้ยเริ่มต้นแค่45 บาท50 บาทอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้คิดแบบราคาโอเวอร์เพราะว่าเราก็คือเนี่ยอยากให้พี่น้องได้กินอาหารที่มันแบบฮาลาลอาหารดีๆคือตั้งใจคือดูตั้งใจมากดูกับแฟนตั้งใจมากแล้วก็คือกับน้องๆทุกคนก็คือเรา train มาอย่างดีในครัวเรื่องความสะอาดเรื่องความฮาลาลการดูแลวัตถุดิบให้มันฮาลาลอย่างเงี้ยค่ะ โทรมาที่เบอร์ 061 142 6265 ค่ะเป็นเบอร์โดยตรงของจูเองโทรมาได้
โอ้มาชาอัลลอฮ์061 6 142 6265 ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของจอเลยนะครับเชิญชวนนะครับพี่น้องสำหรับร้านนี้นะครับ
142 6265
แซบบัก800,000 สาขาหนองจอกฮาลาลนะครับสำหรับวันนี้รายการ Business First นะครับธุรกิจทางนำต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณคุณจูมากๆที่ให้เกียรติกับทางสถานีนะครับให้เกียรติกับเรามาร่วมนำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเพื่อเป็นการตอบแทนสังคมครับผมจากลาไปด้วยกับการรับประทานอันนี้แล้วก็จะมาบอกรสชาติให้กับพี่น้องด้วยนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ บิสมิลลาห์โอ้โหพี่น้อง จัดเต็มจริงๆดูซะก่อน โอ้โห เขาบอกว่าน้ำต้มนี่อร่อยมาก ชิมให้ อร่อยไม่อร่อยแค่ไหนยังไง เดี๋ยวพี่น้องมาชิมกันนะมาตาม มาโวยผมได้มีเบอร์ผมแล้วนี่บิสมิลลาห์ โอ้โหน้ำต้มหวานมากอร่อย อร่อยเนื้อสัตว์เลยในน้ำต้มอ่ะ หวานเลยอ่ะพี่น้องทีแรกผมกำลังคิดนะว่าเฮ้ยธรรมดาเราต้องใส่ซอสใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องใส่นะอร่อยเลยแล้วน้ำจิ้มเนี่ย เนื้อนี่ก็ต้องน้ำจิ้มแจ่วผมนี่ชอบ น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากทำเองสูตรตัวเองด้วยนะฮะบิสมิลลาห์ จุยซี่มากอ่ะ มันจุยซี่มากฮะ เอาล่ะ พบกันใหม่ในเทปหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับจะมีอะไรดีๆมาให้กับพี่น้องห้ามพลาดนะครับกับรายการ Business First ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์